ข่อยว่าสอนไทยกับหลานข่อยก็เว้าอยู่สลับกันอยู่สิล่ะ ทั้งไทยทั้งลาวโอ้ยเอามาทำไมอะลูกนี่ไงมันโดนหนูอะนี่อ๋อมาสองอันเลยแม่ คุณน่ะ เจ้าเบิ่งความฉลาดของเขาโลด มาให้ยายกวด มันนี่ถือกหนาเจ้าของไหมลูกมันนี่ถือกใหญ่มันถือกเจ้าของแล้วมันเป็นแผลเด้อ ว้าวบักม่วงข่อย คุณน่ะ นั่น เห็นปะ มะม่วงลูกใหญ่เลย มะม่วงลูกใหญ่แล้วนะ จ้า โอ้บักม่วงโลนตัวลูกอ่ะโอ้ม่วงโลน มันเอ้ยมันโลนมันโลนบ่ได้บ่ได้ โอ้บักม่วงโลน แม่พวงนี่หลายๆมันก็สิมีจากเดี๋ยวก็สิจักสามหน่วยนี่ละข่อยว่า อาม่า อาม่าเอาไม่ได้เดี๋ยวมดส้มกัด นั่นมด <laughs> อะไรพลอย <laughs> พลอยอะไรพลอย <laughs> มดกัด มามดกัด มดกัดเรานะ พูดนะ แต่ละอัน ดอกมันนี่ ระวังลูกระวังมดกัด มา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  เฮ้ยเฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป ไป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 นั่งไงนั่งไงอยู่ข้างล่างน่ะ กัดที่หน้าคอย เดี๋ยวมดออกให้ ไปไป ไปเร็วเร็ว เร็วไป เร็วไปไปไป ไปไปไป
ไหม
มาใกล้นะ
ไหม งอ
ไม่ได้เดี๋ยวยายไปซื้อส้มมาให้กินไป หนูไม่อึยายไปซื้อส้มให้หนูก่อน ไหนไหน อย่าไปใกล้เด้ออย่าไปใกล้ตรงนั้นเด้อหมดเด้อ ฮะ มันไม่ถึงมันไม่ถึงมดเยอะยายกลัวดูยายถอยออกมาก่อน ยายถอยก่อน อุ้ย อุ้ย อุ้ยอย่ากัดเด้อมดเอ้ยอย่ากัดค่อยเด้อ
หมด
หมดหมดหมด หนูเล่นอยู่ตรงนี้ ฉีดน้ำฉีดน้ำ เออเออเออ อุ้ยนกไปแล้ว นก นกบิน <laughs> เอ็นดูถุงเท้า <laughs> มุกเจ้าเสียวะ ใส่แล้วซักเสียนแต่ละขังสิแหละ ไหนไม่มี ไม่มี เออมดกัดเด้อย่าไปเด้อ อย่าไปเด้อมดกัดเด้อ มดกัดเด้อ ทวดทวดบอกย้ายบ้านเลนทวด ทวดว่าเลนซ้ายแล้วทวด ทวดเอ้ยอย่าเบิ่งโทรศัพท์หลายอีตาว่าเห็นหง ไม่ได้ว่านางเล่นน้ำหลานนี่แม่คอยจะไปตลาดแม่ มึงหนูเขานางอยู่เนี่ย
ไปเรียนนักเรียนน้อยกูจะไปอีกแล้ว ไปเบิ่งเขาสิขากัน
อันบริเห็นหลานขากันเอาว่าได้คือมีแตนนั่น <laughs> เอาแม่เอาแม่เอาแม่มาแล้ว <laughs> เราเอาไปว่าได้ไหม <laughs> มดกัดนะลูก
ที่เราสะอาดนะบอกหนาวอ่ะ เป็นหยัง หนาวดี
เรียกยาแตนนั่นน่ะ ยาแตน ยาแตนมาเอาเด็กน้อยนะยา คอยจะตำบักฮุ้งสู้กินนี่แม่คอยจะไปซื้อบักเคี้ยน้อย คอยซื้อบักเคี้ยน้อยมาตำสู้กินยายหนู คอยจะไปซื้อบักกอกมาตำสู้กินไม่ใช่หนู ลาละละสองสาวอยู่กับยายทวดเด้อ ลายายตียายทวดเด้อลูก เข้าใจบ่ โอ้ฉีดน้ำเข้าใจบ่ลูก โอ้มันจะไปเก็บหมากอันนี้อีกแล้วยายทวด ยายทวดมาเก็บน้ำเขาแล้ว เก็บบักทั่วแฮเด้ว แม่ต่อยกะจ้าเพื่อนไหนบ่ได้โทรหาแม่ต่อยจ้าเทีย บ่เอาไปใส่
แม่แต่ไหม
แม่แต่มาแล้วแต่ว่าแม่ต่อยแม่ข่อยบ่ได้โทรหาเลยจะว่ายากหยังกัน คือทอดที่คือเก่าหั่นละไผก็ได้บ่ได้โทรหาก็ได้
เกียหมักตัวเนี้ย อันบ่มาหมุนเอาจะเกียนั่นแล้วงูเจียงปุ่มพออีหยังนี่ อันกูบอกมึงก็บ่เอาก็กู
<laughs> กูได้
หนาวนี่ อาบน้ำ
หนาวจังไหนฮ้อนก็ดอก
อาบน้ำมาละ สิไปสิ
สินั่นนั่นนั่นสิไปซื้อบักเคี้ยไม่นางเอาลูกอะ โอ้บางแมงกัดติโอ้ แมงกัด
มาพี่ออกมาเรียนพี่มาออกมาเรียนพี่ลูกละ
โอ้มดกัดใส่ดูใส่ดูนะยายเบิ่งให้ก่อน
เงี้ยยังสิกัดเนื้อจนงาไม่เดี๋ยวเร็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 ว
ใส่แล้วลูก ใส่ใส่ใส่ลูกใส่ มดกัดนั่น
เอาเข้าไปนะเขียนแข็ง
นี่นี่ตุ่ม
บักเรียกขับใช่
นี่นี่นี่แม่ไปมันบ่ได้มาไงแม่คันลูกไปขี่มอไซค์ปึ๊บลูกยางซื้อปั๊บปั๊บปั๊บมาเลยแม่ออกแล้วนี่ได้แม่ขามาแล้วนี่แม่ขามาแล้วนี่แม่ขามาแล้วนี่
กัดไปหน่อย
เออเออเออ
ให้เขามีเพื่อนรถน้ำพอไงเขาตัว
เจ๊หน่อย
อะไรลูกอะไรอ๋ออ๋ออ๋อ เออสาดนี่นี่เขาเห็น
ยายก็บอกว่าบ่ให้ไปเขาก็เข้าไปไหม
เอาไม่ต้องไปห้ามเขาหรอกก็เราดูเขาอยู่ตรงนี้แหมแม่
มดแดงนี่ว่า
อย่าห้ามหลายถ้าห้ามแล้วเขาก็ไม่มีที่เล่นตัวเนาะ
กูเอาบ่ไหวไปเอิ้นบักเด้มา
ข่อยมาเอิ้นอยู่แต่ว่าให้เจ้ามานั่งขาข่อยซื่อๆโอ๊ยไปกันเด้อพี่น้องข่อยมีไอ เออข่อยมีไอ ข่อยมีไอเบ้านะไม่ไงหนู โอเคนะคะ
กูเบิ่งเขาบ่ไหวหรอก
เพราะว่าเขาไม่ได้ไปหรอกนะ ใส่ถุงเท้าไว้อันย้ำยางสิมันก็ดีก็บ่ใส่ตีนมันจังบ่ดำ ถ้าใส่รองเท้าเขาถอดถ้าใส่ถุงเท้าบ่ถอด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวย้ายไปเอาน้ำมาให้กินแล้วลูกเด้อ เดี๋ยวย้ายไปเอาน้ำมาให้กินเด้อจ้าย้ายไปซื้อบักสมเขียวหวานมาให้กินก้อนเขาพ่อไทย